มาจากเมืองไทย เอามาได้นิดเดียวน่าเสียดาย นี่นะคะ มันมองไม่เห็นคนอ่ะ กูต้องคงคน ใช้เวลานานมากเพื่อนๆและทีนี้ก็มา กาแฟ of Thailand มาแล้วนะคะ โอ้โห หอมตลบอบอวนไปเลยนะคะ นี่